บทที่หนึ่ง คืนฝนพรำในพัทยา สายลมทะเลพัดกระทบกระจกหน้าร้าน เสียงคลื่นซัดเข้าชายหาดดังแผ่วๆ เข้าผสมกับเสียงเพลงแดนซ์ในบาร์บลูลากูนบาร์หรูริมชายหาดพัทยาที่เปิดเพลง อี ดี เอ็ม ตลอดคืน มีนาสาว พี อาร์ ตัวท็อปประจำร้าน ยืนส่งยิ้มหวานให้ชาวต่างชาติสองสามคนที่นั่งโต๊ะ วี ไอ พี อยู่มุมใน เธอพูดภาษาอังกฤษคล่องปรื๋อ แถมยังแถมประโยคญี่ปุ่นหนึ่งคำ จีนอีกสองคำตามสเต็ปมืออาชีพ คัมปายค่ะทุกคน ซาเซอีมามาซึ เจียโยค่ะ วันนี้ดื่มกันอย่าให้เหลือ ลูกค้าเฮฮา เธอหัวเราะกลับไปตามมารยาท แต่มือกลับหยิบผ้าเย็นมาซับเหงื่ออย่างเนียนๆ เหนื่อยว่ะแม่ หาเพลาๆ ไอ้ฝรั่งพวกนี้หน่อยเหอะ เธอพึมพำกับตัวเองเป็นภาษาไทย หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบเอ็ดนาที แล้วถอนหายใจแรง คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของงานฟูลมูนปาร์ตี้ นักท่องเที่ยวแน่นขนัด มีนาเหนื่อยล้าจนลืมไปแล้วว่าครั้งสุดท้ายที่กินข้าวคือเมื่อไหร่ เธอเดินออกไปหลังร้าน แอบสูดอากาศเย็นๆข้างนอก พร้อมหยิบขนมปังที่เหลืออยู่ครึ่งซองมากัดคำโต จู่ๆ สายฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เม็ดใหญ่ลงเรื่อยๆ จนเธอต้องรีบวิ่งเข้าหลังคาริมชายหาด มีนาล้มคะมำ แขนเสื้อเปียกปอนไปด้วยน้ำฝน เธอหันไปมองของที่สะดุด เป็นกล่องไม้เก่าๆ ที่ใครเอามาทิ้งไว้ใต้ต้นมะพร้าว ดวงตาคมสวยฉายแววสงสัย อะไรของใครวะเนี่ย เธอย่อตัวลง เปิดฝากล่องนั้นอย่างไม่คิดอะไรมาก ภายในมีเพียงกระจกบรอนซ์โบราณ ลายสลักประหลาดและเศษผงดินสีทองที่ดูเหมือนจะเรืองแสงเล็กน้อย เท่านั้นเองที่มือของเธอสัมผัสกระจกใบนั้น โลกทั้งใบก็พลันหมุนวูบ วูบบ เสียงคลื่นหายไป เสียงเพลงหายไป ความมึนงงแล่นเข้าจับร่างพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆของขี้ธูปจีน มีนาเปิดตาขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะสะดุ้งโหยง โอ๊ย โอ๊ย นี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เธอมองไปรอบๆ ร่างกายของเธอไม่ใช่ชุดเดรสสั้นเหมือนเดิม แต่เป็นชุดผ้าไหมแขนยาวผูกคอแบบโบราณ ทั้งห้องตกแต่งด้วยลายฉลุจีน เตียงไม้หลังใหญ่ และกระจกที่เธอถืออยู่ในมือ บัดนี้กลายเป็นกระจกทองคำใบหรูหรา มีนาเบิกตากว้าง หัวใจเต้นโครมครามจนแทบทะลุอก เธอรีบหมุนตัวไปรอบห้องอย่างงุนงง ก่อนจะรีบยกมือขึ้น หยิกแก้มตัวเองแรงๆ โอ๊ย เจ็บจริงไม่ใช่ฝันแล้วนี่มันบ้าบออะไรกันเนี่ย เธอมองมือตัวเองแล้วตกใจยิ่งกว่าเดิม นิ้วเรียวยาว เล็บยาวทาสีจางสีจางอย่างประณีตและผิวเนียนขาวราวกระเบื้องเคลือบ เฮ้ย นี่ไม่ใช่มือเรา แล้วแล้วร่างนี้มันใคร ฉันมาอยู่ในร่างใครกันแน่ ยังไม่ทันหายตกใจ เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นนอกฉากกั้นไม้ พร้อมกับประตูห้องที่เลื่อนออก สาวใช้สวมชุดคลุมจีนโบราณเดินเข้ามา พร้อมถาดอาหารเช้าในมือ เมื่อเห็นนางเอกยืนอ้าปากค้างอยู่กลางห้อง เธอก็ชะงักแล้วขมวดคิ้ว คุณหนูซูเหม่ยเป็นอะไรไปเจ้าคะ มีนาเบิกตาโต รีบถามกลับเป็นภาษาไทยด้วยความตื่นตระหนก เธอเป็นใครที่นี่ที่ไหน ฉันมาอยู่ได้ยังไง สาวใช้ทำหน้างง ก่อนจะหันไปมองคนอีกคนที่เดินตามเข้ามา พวกนางเริ่มกระซิบกระซาบกันเป็นภาษาจีนเร็วปรื๋อ คุณหนูพูดจาแปลกๆอีกแล้วเจ้าค่ะ สงสัยจะป่วยขึ้นหัวจริงๆ มิน่าละ ฮ่องเต้ถึงไม่โปรดปรานเลย คำพูดสุดท้ายนั้นมีนาไม่เข้าใจ แต่จับน้ำเสียงประชดประชันได้ทันที อะไรนะ พวกเธอพูดอะไรกัน เดี๋ยวก่อนนะ ฮ่องเต้ เธอหันไปมองบรรยากาศรอบห้องอีกครั้ง หรูหราราวกับอยู่ในกุ้ยเฟยพาเลซของหนังจีนโบราณ ไหนจะกระจกทอง เตียงไม้แกะสลัก และกลิ่นยาจีนที่ลอยคลุ้งในอากาศ อย่าบอกนะว่าฉันทะลุมิติมาอยู่ในร่างสนม เธอยกมือกุมขมับ ทรุดนั่งลงกับพื้นแบบไม่สนภาพลักษณ์ โอ๊ย มีนาเอ๊ย จาก พี อาร์ บาร์พัทยา กลายเป็นสนมในวังหลวง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย หลังจากอยู่ในร่างสนมเอกซูเหม่ยมาหลายวัน มีนาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเธอติดอยู่ในอดีตอย่างสมบูรณ์ ไม่มีมือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Google ให้ถามว่าวิธีกลับโลกปัจจุบันทำยังไง ให้ตายสิ ถ้ารู้งี้ตอนเรียนภาษาจีนจะตั้งใจฟังกว่านี้ นี่เราจะต้องอยู่ในวังนี้จริงๆเหรอเนี่ย เธอลองทุกอย่าง นั่งสมาธิ สวดมนต์ หลับตาท่องชื่อสถานที่เดิม แม้แต่เดินชนเสาแรงๆ เพื่อหวังว่าจะฟื้นกลับไปที่บาร์พัทยา โอ๊ย ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ดี ในเย็นวันหนึ่ง มีนาแอบเดินออกจากตำหนักซูเม หวังหาทางออกจากวังหรือเจอคนที่อาจจะวิเศษพอจะช่วยเธอได้ เธอเดินเรื่อยๆ ผ่านลานสวน ผ่านศาลากลางน้ำ แต่แล้ว โครม โอ๊ย ขอโทษค่ะ เธอเงยหน้าขึ้นทันทีหลังชนเข้ากับแผนกว้างของชายคนหนึ่ง เขาสูงสง่า ใบหน้าคมเข้ม ในตาเรียบนิ่งแต่น่าเกรงขาม ชุดที่เขาใส่เป็นชุดผ้าไหมสีน้ำตาลทองเรียบๆ แบบคุณชายในยุคนั้น ไม่ใช่ชุดจักรพรรดิ ชายหนุ่มมองเธออย่างพินิจ ก่อนเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าคือสนมในวังใช่หรือไม่ เหตุใดจึงมาเดินแถวนี้คนเดียว มีนาชะงัก เอ่อ ฉัน ฉันหลงทางค่ะ เธอรีบยิ้มแห้งยิ้มแห้งแล้วถอยหลังนิดหนึ่ง พยายามตีเนียน ชายหนุ่มยกคิ้วเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเบาๆ อย่างนึกขัน เจ้าพูดแปลกดี เขามองเธออยู่อึดใจ ก่อนพยักหน้าเหมือนนึกอะไรออก เจ้าชื่ออะไร มีเออ ซูเหม่ยเจ้าค่ะ เขาพยักหน้าอีกครั้งแล้วพูดขึ้น ข้าชื่อหลี่เหวินอี้ ข้ากำลังจะออกไปข้างนอก เจ้าอยากไปด้วยหรือไม่ มีนาหูผึ่ง ข้างนอกได้เหรอคะ ฉันหมายถึงท่านหมายถึงออกไปนอกวังเหรอ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ ใช่ ข้าเบื่อวังเต็มทีแล้ว เธอไม่รู้เลยว่าหลี่เหวินอี้ที่ดูเหมือนคุณชายผู้รักอิสระคนนี้ คือฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นต้าหยวน ผู้ที่นางสนมทั้งวังเฝ้ารอให้เหลียวแล แต่กลับออกมาเที่ยวหอสุราอย่างลับๆ เพื่อหลีกหนีความน่าเบื่อของตำหนักทองคำ หลี่เหวินอี้หมุนตัวจะเดินจากไป แต่มีนารีบคว้าแขนเขาไว้ เดี๋ยวค่ะ คือท่านจะไปข้างนอกจริงๆ เหรอฉันหมายถึงท่านออกนอกวังได้ เขาหันกลับมามองมือของเธอที่ยังจับแขนเขาไว้ เธอรีบปล่อยออกพร้อมทำหน้าแหยๆ ขอโทษค่ะ คือฉันแค่อยากถามว่าไปด้วยได้ไหมคะ หลี่เหวินอี้เลิกคิ้ว เจ้าจะไปหอสุรานะ รู้หรือไม่ว่าที่นั่นไม่เหมาะกับสตรี โดยเฉพาะสนมในวัง มีนาหรี่ตาหอสุราเหรอ หอสุราก็เหมือนบาร์นั่นแหละ ที่แบบนั้นฉันชำนาญสุดๆ เธอยกมือพนมท่าแบบอ้อนวอน คือฉัน เออ ซูเมยอยากออกไปนอกวังมากจริงๆ ค่ะ ฉันอยากหาหมอดู หาพระ หาหมอผี อะไรก็ได้ที่จะบอกฉันได้ว่ากลับบ้านยังไง หลี่เหวินอี้นิ่งไปสักครู่ มองใบหน้าที่พูดเร็วเป็นชุดของเธอด้วยสีหน้าแปลกใจปนขบขัน เจ้าพูดจาแปลกประหลาด แต่ข้ากลับไม่รู้สึกรำคาญเลยสักนิด เขาส่ายหน้าเบาๆ ก่อนถอนหายใจ เจ้าจะไปก็ได้ แต่ห้ามพูดแปลกๆ และห้ามก่อเรื่องเด็ดขาด เข้าใจหรือไม่ เข้าใจค่ะ เอ่อเจ้าค่ะ จะไม่พูดอะไรให้คนจับได้เลย เออ หมายถึงฉันจะเงียบๆ เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้เลยค่ะเอ้ย เจ้าค่ะ ไม่นานหลังจากที่ตกลงกัน หลี่เหวินอี้ก็ให้คนสนิทนำเสื้อผ้าชายหนุ่มมาให้มีนา เมื่อเธอสวมชุดเรียบร้อยแล้ว มัดผมรวบสูงคล้ายคุณชายหนุ่มน้อย เดินออกมาพร้อมทำหน้าเขินๆ โอเคไหมคะ เออ หมายถึงแบบนี้ดูเนียนพอจะเป็นผู้ชายได้ไหม หลี่เหวินอี้หันมามอง ก่อนสายตาเขาจะไล่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วรอยยิ้มมุมปากเล็กๆ ก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของเขา ดูไม่ได้เป็นชายเท่าไร แต่ก็น่ารักดี มีนาชะงัก หาหา เขายักไหล่ หันหลังเดินนำ หมายถึงไม่น่าเกลียดเกินไปน่ะ ตามข้ามาเถอะ ก่อนที่จะมีใครมาพบเข้า มีนารีบวิ่งตามหลังเขินจนหน้าแดง แต่พยายามทำหน้าเข้ม โอ้ยอ ถ้าเพื่อนฉันรู้ว่าต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายเพื่อไปเที่ยวบาร์ย้อนยุคกับชายแปลกหน้าแบบนี้ คงคิดว่าฉันฝันไปแน่ๆ เอ๊ะ แต่นี่มันฝันอยู่หรือเปล่าวะ ระหว่างทาง แม้จะอยู่ในชุดชาย แต่ท่าทางของเธอก็ยังดูกะโปโลเกินกว่าจะเป็นคุณชายจริงๆ หลายครั้งที่เกือบสะดุดชายผ้า หลี่เหวินอี้ถึงกับต้องจับแขนเธอไว้ เดินให้มันเหมือนคนยุคนี้หน่อยเถอะ เจ้าจะเดินย่ำผ้าตัวเองอีกแล้ว ก็ฉันไม่ชินนี่นา จะให้เดินในชุดพระเอกหนังจีนได้ยังไง